พี่คำมอดพรคุณเดชลงจากสาวน้อยจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าวข่าวสารเนาะครับผมเนาะของทางอ่าพี่คำมอดพรคุณเดชอ่าหรือคำมอดเพชรบ้านแพงแหละเนาะครับผมเนาะเอามาสู่พี่เอามาสู่น้องเอามาสู่ FC หลาน้อย กันได้ฟังคือเก่าพี่น้อง ซึ่งบ่าวอีสานก็เห็นคำถามนี่เนาะครับผมเนาะตามไลฟ์สดอ่าบ่ว่าจะเป็นทางอ่าช่องใดไลฟ์สดก็สร้างที่เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะจะมีคำถามนี้ถามอยู่เป็นประจำว่าทำไมไม่เห็นพี่คำมอดเลยอ่าคำมอดหายไปไหนอ่าคำมอดจะอยู่ต่อในฤดูกาลหน้าไหม ซึ่งบ่าวอีสานไปสืบเสาะมาแล้วพี่น้อง จนได้คำตอบที่ต้องบอกว่าแน่ชัดและชัดเจนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมเนาะว่าฤดูกาลหน้า พี่คำมอสหรือคำมอดพรคุณเดชจะไปต่อกับวงสาวน้อยหรือไม่ ซึ่งมาเบิ่งคำถามเนาะครับผมเนาะแต่ละคำถามที่ FC อ่าแฟนคลับของพี่คำมอดแล้วก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปสอบถามพี่คำมอดทางอ่าเพจหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับผมเนาะของพี่คำมอดอย่างเช่น เซาลำแล้วบ่นะครับผมเนาะพี่คำมอดก็ออกมาตอบว่าบ่เซาลำคือเก่าครับ เพียงแต่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นั่นก็คือช่วงนี้นะครับผมเนาะเราจะเห็นคลิปอ่าทางเพจทาง Facebook อ่าพี่คำมอดอ่าในการอ่าไปนำรถแมคโครอ่าขุดสระเฮ็ดกับข้าวเข้าสวนอ่าอยู่บ้านเนาะครับผมเนาะหลายคนก็เลยเกิดคำถามพี่น้องขึ้นมาอ่าเจ้าคือบ่เจ้าคือบ่ไปวันปิดฤดูกาลอ่าสาวน้อยอ่าแฟนคลับถามหาอ่าแฟนคลับถามหาเจ้าว่าซั่นเด้ซึ่งวันปิดฤดูกาลพี่คำมอดน่าจะไปนะครับผมเนาะเพราะพี่คำมอดได้ออกมาตอบว่าเอ้าก็ไปอยู่ได้ล่ะว่าซั่นเด้อ่าแล้วก็มีอีกหลายๆคำถามพี่น้องเซาไปนำสาวน้อยแล้วบ่ครับ ซึ่งพี่คำมอดก็เข้ามาตอบเนาะครับผมเนาะคอมเมนต์อยู่ว่า รอชี้แจงครับ แล้วก็มีคนคนเข้ามาถามอีกเนาะครับผมเนาะว่าบ่กลับไปอยู่เสียงอีสานเหรอครับพี่คำมอด เพิ่นก็เคยเข้ามาตอบเนาะครับผมเนาะว่า รอดูก่อนครับ ซึ่งคำว่ารอดูก่อนครับเนี่ย มันก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC เข้าใจว่า ฤดูกาลนี้ จบฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหน้าพี่คำมอดอาจจะไม่ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวไล่ไปตามสเต็ปเนาะครับผมเนาะอ่าเพราะบ่าวอีสานไปสืบเสาะมาจนได้พี่น้องว่า พี่คำมอดไปต่อบ่อ่าแล้วก็มีอีกคำถามพี่น้องว่า ไม่ไปสาวน้อยแล้วติครับ พี่คำมอดได้เข้ามาตอบว่า บอครับ ซึ่งคำถามนะครับผมเนาะไม่ไปกับสาวน้อยแล้วติครับคำตอบคำว่าบอครับ ซึ่งคำว่าบอครับมันก็ตีได้สองความหมายพี่น้องนั่นคือ บ่ไปแล้วหรือ บอครับผมยังไปคือเก่านะครับผมเนาะซึ่งมันก็ยังบ่ชัดเจนมันก็ยังกำกวมอยู่ ในคำถามนี้ อ่ามาถึงจุดนี้แล้วพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังได พี่คำมอดเพิ่นจะไปต่อบ่หรือว่าจังได ซึ่งก็มีหลายคนเข้าไปคำถามอ่ามื้อนี้ล่ะพี่น้องเป็นคำถามแบบ อ่ายังไปต่อกับวงไหม พี่คำมอดเพิ่นก็ได้เข้ามาตอบว่า รอการชี้แจง แต่ล่าสุดพี่น้อง มีคำถามหนึ่งนะครับผมเนาะเข้าไปถามพี่คำมอดว่า ไอ้มอดบ่ได้ไปนำสาวน้อยแล้วติหรือว่าอยู่ในช่วงปิดฤดูกาล ซึ่งคำตอบนี้พี่น้องของพี่คำมอดที่เขามาตอบ นั่นถือว่า ชัดเจนแล้วว่าพี่คำมอด จะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ให้ เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นกันก่อนว่าไปต่อบ่หรือบ่ไปต่อ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใด แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะครับผมเนาะ พี่คำมอดได้เข้ามาตอบว่า ปีหน้า บ่ได้ไปครับ ผมจะเข้าไปคุยกับบอสวันที่สี่ที่ห้านี้ครับ สรุปง่ายๆเลยพี่น้องว่า ในฤดูกาลหน้า พี่คำมอดตัดสินใจ ที่จะบ่ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งพี่คำมอดได้ออกมาตอบชัดเจนนะครับผมเนาะผ่านเพจ คำมอดพรขุนเดชแฟนเพจ ซึ่งเพจนี้มีคนติดตาม หนึ่งแสน หนึ่งแสนผู้ติดตามซึ่งเป็นเพจหลักของพี่คำมอดเลยนะครับผมเนาะพี่คำมอดได้ออกมาตอบคำถามนี้ว่า ปีหน้าบ่ได้ไปครับ ผมจะเข้าไปคุยกับบอสวันที่สี่ที่ห้า นี่ล่ะพี่น้อง คือคำตอบที่ถือว่าน่าจะชัดเจนแล้วสำหรับคำถามเกี่ยวกับพี่คำมอดที่มีตลอดมา ซึ่งก็ว่า เขาก็ต้องยอมรับแหละพี่น้องว่าวงสาวน้อยตอนนี้นะครับผมเนาะบ่ได้เน้นตลก บ่ได้เน้นตลกหน้าเวทีปานใดอ่าเพิ่นจะเน้นแบบ ม่วนอย่างเดียวอ่าเต้ยอย่างเดียวสะเดิดอย่างเดียว จวดจ้าดฟาดบึ้มอย่างเดียวนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็บ่ได้เน้นลำเรื่องต่อกลอนปานใด แล้วก็ช่วงตลกเนาะครับผมเนาะบอสโจเคยออกมาโพสต์พี่น้องในในในช่วงหนึ่งว่าตลกเล่นบ่ม่วนอ่าเล่นกินเวลาอ่าต่อไปอาจจะโยกย้ายตลกอ่าไปเล่นในช่วงนั้นช่วงนี้ หรืออาจจะตัดช่วงตลกออกไปเลย ซึ่งตอนนั้นก็แฟนคลับ เอฟ ซี หลายท่านก็ออกมาเว้าแล้วพี่น้อง บางคนก็เห็นด้วยนะครับผมเนาะอ่าเพิ่นผู้เพิ่นมักม่วนเพิ่นก็เห็นด้วยอ่าผู้เพิ่นบ่เห็นด้วย เพิ่นก็บอกว่ายังไงหมอลำหมู่ก็ต้องมีตลกอ่าเพื่อคั่นเวลา เพราะผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อย บางคนเพิ่นมาเบิ่งตลกคือจั่งบ่าวอีสานพี่น้อง สมัยก่อนเราเป็นเด็กเฮาบ่ฮู้ดอกว่าไปฟังลำเป็นแบบใด สิ่งที่เฮาไปเบิ่งนั่นก็คือดูตลก ตั้งใจดูตลก พอตลกเล่นเสร็จปุ๊บเด็กน้อยก็หลับแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากลับบ้านพ่อแม่ก็พากลับบ้านลางเที่ยแอ่วพ่อแม่ไปเพราะหยังอยากไปเบิ่งตลก อันนี้บ่าวอีสานเคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งอาจจะเพราะด้วยเหตุผลนี่ล่ะพี่น้องที่ตลกมีบทบาทน้อยลงไหม แล้วก็ในมุกตลกเนาะครับผมเนาะในทีมตลกต้องยอมรับว่าในทีมตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องมีการสับเปลี่ยน เก่าไปใหม่มา เก่ามาใหม่ไปอยู่ตลอดเวลา มันยังไม่ลงตัวสักทีว่าง่ายๆมันมันยังไม่มีความลงตัวสักที แต่ถ้าบอกว่าในฤดูกาลที่แล้ว คนที่ยืนแนวหน้าของตลกเลยนั่นก็คือพี่คำมอดนะครับผมเนาะอ่า น่าจะเป็นแกนนำเลยอ่าตลกแนวหน้า ตลกผู้นำทีมก็เลยก็ว่าได้เนาะครับผมเนาะอ่าแล้วก็มีอ่าพ่อหลอดนะครับผมอ่าพ่อแหลม แล้วก็พ่อยุทธคอยปูมุกให้เงาะน้อยก็ไปแล้วอ่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าพี่น้องว่าตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด จะออกมาแบบใด ยังคงจะเน้นตลกไหม หรือไม่เน้นตลกแล้ว หรือมีการสับเปลี่ยนอะไรแบบไหนยังไง อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน ส่วนข่าวข่าวพี่คำมอดบ่าวอีสานไปเจาะลึกมาให้แล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะก็ถือว่าหลายๆคนน่าจะได้คำตอบเนาะครับผมเนาะในคลิปนี้ เก่าไปใหม่มาพี่น้องอ่าผมก็เชื่อว่าพี่คำมอดน่าจะมีการตัดสินใจนานพอสมควร และก็น่าจะมีการตัดสินใจดีแล้วครับผมเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีสัญญาล่ะพี่น้องเนาะครับผมเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ได้มีสัญญา และก็อยู่จนจบฤดูกาล อย่างถูกต้อง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนาะครับผมเนาะก็ต้องรอการออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการของทางพี่คำมอดนำอ่าว่าจะไปต่อไหมหรือไม่ไปต่อจริงๆ อันนี้ก็ต้องรอการชี้แจงแบบอย่างเป็นทางการนะครับผมเนาะว่าแน่อาจจะมีการเปลี่ยนใจนาทีสุดท้ายอาจจะมีการเปลี่ยนใจจากมื้อนี้ถึงวันที่สี่ที่ห้าอาจจะมีการเปลี่ยนใจก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวกันครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันบ่าวอีสานก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทางพี่คำมอดเนาะครับผมเนาะคือเก่าเหมือนเดิมอ่าได้พบพ้อกันหลายงานพอสมควรสำหรับตัวบ่าวอีสานกับพี่คำมอด ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม